ถวายความเคารพครูบาอาจารย์และก็เจริญพรญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย เนื่องในวันที่ 13 กันยายน 2564 ที่จะถึงนี้ตรงกับวันครบรอบ สถาปนา 134 ปี ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัย ฝ่ายคณะสงฆ์มหานิกาย ซึ่งในปีนี้ทางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจะมีอายุครบ 134 ปีอย่างที่ญาติโยมได้เห็นโลโก้ที่อาตมาภาพ นำมา ไว้บนรายการธรรมะจากต่างแดนด้านขวามือของญาติโยมและก็ด้านซ้ายมือ ของอาตมาภาพนะ ก็เป็นข่าวดีที่อยากจะให้ญาติโยมได้ร่วมกันสาธุอนุโมทนาด้วย กับการที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยมีอายุ ครบ 134 ปีไม่ใช่เรื่องธรรมดา นะมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนั้นได้ ย่างก้าวอย่างมุ่งมั่นสร้างสรรค์สังคมสร้างสรรค์บุคลากร ไว้ใน ศาสนาไว้ในประเทศชาติมากมาย มีบุคลากรที่ท่านมีความรู้ความสามารถเป็นนักคิดนักตรรกถา นักเขียนนะระดับโลกก็มีระดับประเทศก็มี ยกตัวอย่างเช่นสมเด็จ หลวงพ่อสมเด็จประยุทธ์โตอย่างนี้อาจารย์จำนงทองประเสริฐอย่างนี้ เป็นต้นนะญาติโยมนะจริงๆมีเยอะนะ ที่มหาวิทยาลัยได้ผลิต บุคลากรออกมา แล้วหนึ่งในนั้นก็จะมีโครงการอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศ ซึ่งก็เป็นโครงการที่ สร้างพระ ไว้ในพุทธศาสนาที่มีคุณภาพนะ ตอนนี้ทางมหาลัยก็ได้สร้าง พระธรรมทูตครบ 27 รุ่นแล้วนะอาตมาภาพก็เป็นหนึ่งในนั้นรุ่นที่ 12 ถ้าจะพูดถึงความดีของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนั้นเยอะแยะมากมายยากที่จะพรรณนาให้หมดให้สิ้น นะอาตมาภาพเริ่มสตาร์ทนะตอนที่อาตมา ได้เข้าศึกษาที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ในสาขาของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็คือวิทยาลัยเขตพุทธโคตรนครปฐมนะ โดยอาตมาภาพ ก็เป็นรุ่นแรกของพุทธโคตรนะ ในช่วงนั้นก็มีพระเข้า ศึกษากันประมาณ 24 ท่านเรียนจบจริงๆก็ประมาณ 13 ท่าน 13 รูป ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาการต่างๆก็ได้จากที่นั่นวิทยาการทางโลกวิทยาการทางธรรม ไม่ว่าจะเป็น วิทยาการการเผยแผ่ เทคโนโลยีสารสนเทศ ต่างๆก็ได้จากมหาวิทยาลัย เป็นผู้ให้มา โดยเฉพาะมหาวิทยาลัยเขตพุทธโคตก็ต้องขอ ยกความดี ให้กับมหาวิทยาลัยเขตพุทธโคตด้วย นะซึ่งก็เป็นมหาวิทยาลัยลูกนะส่วนมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็เป็นมหาวิทยาลัยแม่ นะแต่อย่างไรก็ตามเมื่อแม่กำเนิดมาจนถึง134 ปี ลูกก็คงจะต้องอนุโมทนาสาธุด้วย นะดีใจกับแม่ว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็ อะไรอีกที่ ประทับใจมีเยอะแยะมากมายนะ ถ้าไม่มีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเราก็จะไม่ ได้มาต่างประเทศอาตมาภาพอบรมพระธรรมทูตต่างประเทศรุ่นที่ 12 ในปี 2549 แล้วก็ได้เดินทางมาประกาศพระศาสนา ที่ต่างประเทศเมื่อปี 2549 นั่นเอง 2549 นะ และก็เที่ยวประกาศศาสนาหลายรัฐหลายวัดด้วยกัน ถ้าวัดไหนไม่สัปปายะอาตมาภาพก็ย้ายนะย้าย เพื่อการเผยแผ่เพื่อสัปปายะในเรื่องของการเผยแผ่ ไม่ใช่เรื่องอติเรกราบแต่ประการใดนะ ก็เผยแผ่มาทุกวัดตั้งแต่ปี 2549 จนปัจจุบันนี้ได้เดินทางมาพัก หรือว่ามาอาศัยร่มไม้ชายคาบารมีของวัดโปรดเกต ในสาขาของวัดโปรดเกตเชษฐารามพระประแดงนั่นคือวัดโปรดเกตเชษฐารามสมุทรปราการที่น้ำตกแนงการาแห่งนี้นิวยอร์กแห่งนี้นะ ซึ่งก็เป็นวัดในสาขาของวัดโปรดเกต เชษฐารามพระประแดงโดยก็มีอาจารย์ดร.มหาปิยะอุตมปัญโยเจ้าอาวาสนะ แล้วก็อยู่ในความดูแล อุปถัมภ์ของหลวงพ่อพระครูวิสิทธธรรมรสนะเจ้าอาวาสวัดโปรดเกต พระประแดงท่านมอบทุนให้ในการมาสร้างวัดตอนนี้วัดโปรดเกต อเมริกาก็มีอายุครบ เกือบจะครบ3 ปีแล้วเนี่ยนะ ก็พัฒนาไปด้วยดีนะไม่มีการสะดุด นิดสะดุดหน่อยก็เป็นเรื่องธรรมดานะ แต่ถ้ามองภาพรวมแล้ววัดโปรดเกต อเมริกาก็นับว่าสร้างได้เร็วนะ มีเนื้อที่100 กว่าไร่ 40 เอเคอร์นะก็ขอเชิญครูบาอาจารย์ขออภัยขอเชิญญาติโยมแล้วก็ นิมนต์ครูบาอาจารย์ไปเยี่ยมเยือนได้นะ อยู่ใกล้น้ำตกนะประมาณ15 นาทีรถนะถ้าเราเดินไปก็ประมาณ4 ชั่วโมง มันก็เป็นโซนที่ มีอากาศดีนะวัดก็อยู่ในเกาะ เกาะแกรนด์ไอแลนด์อยู่กลางเกาะเป็นวัดชาวเกาะว่าอย่างนั้นนะ ก็ต้องกราบนิมนต์ครูบาอาจารย์ไปเยี่ยมนะมีโอกาสมีเวลาไปอเมริกาก็ นิมนต์กราบนิมนต์ไปเยี่ยม ญาติโยมก็เช่นกันนะถ้ามีโอกาสมีเวลาไป ใกล้ๆน้ำตกก็ไปแวะเยือนได้นะ โอเคนะก็ ดีใจด้วยนะที่ทางมหาลัยมีอายุครบ 134 ปี ก็ขอภาวนาให้กำลังใจ คณาจารย์ผู้บริหารทุกระดับชั้นของมหาลัย ก็ขอให้มีกำลังใจสู้ต่อไปสร้างสรรค์ เป็นที่พึ่งของกุลบุตรในพุทธศาสนาต่อไป มุ่งมั่นต่อไปอาจจะมีอุปสรรคบ้างแต่ก็ขอให้อดทนขอให้มุ่งมั่น เป็นเสาหลักให้กับพระธรรมทูตต่อไปนะครับ